เป็นอีกหนึ่งทริปค่ะที่เรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆเลยสำหรับคุณชมพู่อารยาแล้วก็คุณน็อตวิศรุตค่ะที่ยกครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลค่ะไปเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลียโดยในทริปเนี่ยยังมีคุณยายหนิงและก็คุณย่าอุไรวรรณและหลานๆค่ะหลายคนไปร่วมทริปกันเป็นกรุ๊ปใหญ่เรียกได้ว่าทริปนี้ค่ะสนุกสนานทั่วหน้าโดยเฉพาะสองย่ายายค่ะอย่างคุณยายหนิงค่ะคุณแม่ของคุณชมพู่อารยาแล้วก็คุณย่าอุไรวรรณคุณแม่ของคุณน็อตวิศรุตที่ต้องบอกว่าทริปนี้ค่ะสองย่ายายไม่มีเหงาเพราะว่าจับมือกันไปช้อปปิ้งแบบ happy สุดๆโดยคุณยายหนิงค่ะได้ออกมาเผยคลิปควงคุณย่าอุไรวรรณค่ะมาเมาส์ลูกๆหลานๆพร้อมเปิดของที่ซื้อมาโชว์แถมแซวหยอกล้อกันอย่างน่ารักเลยระหว่างคุณย่าแล้วก็คุณยายโดยถุงของคุณย่าเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่ไม่เบาค่ะจนทางด้านคุณยายหนิงแอบแซวว่าคุณนายอุไรวรรณซื้ออะไรมาบ้างฉีกเงินไปเท่าไหร่ซึ่งงานนี้ค่ะคุณย่าอุไรวรรณก็ได้ตอบอย่างน่ารักค่ะถึงลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้อย่างคุณน็อตแล้วก็คุณชมพู่โดยคุณย่าอุไรวรรณจะว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมจากคลิปนี้กันค่ะ
เอาคุณมาเอามาดูแท้ คุณได้หมวกกี่อัน
หมวกใบเดียวค่ะ
ดิฉันเลือกสีสีน้ำเงิน แล้วก็เลือกสีขาว คุณบอกว่าสีขาวมันเปื้อน
ลูกสาวลูกสะใภ้บอกมีปัญญาใช้เงินใช้ไปเลยเข้าใจเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็ใช้อยู่นี่ไง
ได้ยินไหมที่พูดอ่ะ
โอเคสวยบ้างคุณย่า
สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
อืม
บ๊ายบาย คุณย่า คุณย่า คุณย่าทำมัน
บ๊ายบาย เอฟซี
เออ
ขอให้เป็น เอฟ ซี ของคุณยายหนิงตลอดไปนะคะ
ค่ะคุณย่าอ้อนอีกแล้ว
แล้วก็กระจาย
คุณย่า
กระจายข่าวไปด้วยเดี๋ยว
<laughs> โอ้ยคุณย่าอ้อนค่ะ โอเค
โชคดีค่ะ โชคดี
โชคดีทุกทุกท่านค่ะ
ทั้งนี้ค่ะหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ชมคลิปดังกล่าวก็เข้ามาชื่นชมความน่ารักของคุณน็อตวิศรุตแล้วก็คุณชมพู่อารยาค่ะว่าคนที่มีบุญที่แท้จริงคือแบบนี้มีลูกมีหลานล้อมรอบทุกคนรักใคร่กลมเกลียวได้ไปเที่ยวกับลูกหลานรักย่ายายคู่นี้เอ็นดูความไม่ได้จ่ายเงินลูกชายลูกสะใภ้จัดการให้คุณย่ารักลูกสะใภ้มากเลยนะคะและหลายๆคนค่ะก็บอกว่าชอบเวลาคุณย่ากับคุณยายอยู่ด้วยกันเพราะว่าน่ารักมากๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์